ป้าทำชาย คงเสร็จวันนี้นะเพื่อนๆ เขามาทำกุญแจ ร้านเสริมสวยเปิด เข้าออกลำบาก
Nej, men det är bra, får vi kanske nytt lås.
โอเค Tack så mycket. เพื่อนๆถักเสื้อใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่ใส่ตรงชายนี่นะ สีนี้เย็นตาดีเพื่อนๆ เย็นตาดีค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วจริงๆค่ะ เสร็จแล้วจริงๆค่ะ มะขามข้อเดียวนะเพื่อนๆป้า มะขามข้อเดียวค่ะ ไม่มีเอว ไม่มีเอวไอ้เสื้อตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ช่วยให้มีเอวได้นิดนึง ถ้ายายตัดผมก่อนนะลูกนะ นี่ด้านหลังนะคะก้มหัวลงนะป้าจะตัดผมอีกนะคะเพื่อนๆ ไปป้าจะ ไปทำสแวนพาร์ท บิดแบบนี้นะคะ ป้าจะไปทำสแวนพาร์ท มันยาวไป ป้าจะตัดออกสั้นอยู่นะ เพื่อนกรรไกรใหม่ค่ะ แล้วก็ตัดซิกแซกนะเพื่อนๆ ตัดซิกแซก นี่ด้านหลัง ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ มาตัดอีกทีค่ะ ตัดซิกแซกอีกทีหนึ่ง แว่นตาย้ายก่อนสั้นนะ ไอ้พวกเราจะไป ไอ้พาหลานไปซื้อขนมข้างนอกค่ะเพื่อนๆ ยกข้างมาเพื่อดมเสียแฮะ ตัดออกเยอะเหมือนกันเพื่อนๆ ตัดออกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวดูด้านหลังค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะเพื่อนๆ เช่นบรอ
Ja. Jag så. Och det öppnar.
ผมที่ตัดเมื่อกี้นะเพื่อนๆ ไอ้ป้าจะไปทำสเวนพาร์ทสวีเดนพาร์ทนะ แล้วก็จะ ทำแบบนี้แล้วนี่ด้านหลังไปด้านหลัง
Det och en.
Du kan fram här. Du kan fram för titt för se. För se igen. För se kamera. Sandra. ที่ด้านหลังนะเพื่อนๆ เวลานั้นป้าก็จะเอาขึ้น แบบนี้ เสื้อนี้ก็ถักเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
Jag skulle ha det hit.
สันดาก็มาแฮะก็มาแน่เราไม่แฮะ มีการเดียวปีนที่สามารถ แฮะแคลเดอร์ ไอ้หลานไอ้พ่อยายใส่เสื้อ ไอ้โหดและอีเต้เส้นรบแรมแล้วเนี่ยครับอะไอ้ยายใส่กระโปรงตัวนี้เขาบอกว่ายายยาย ที่ตายายยายหนูก็มีกางเกง ลายเหมือนยายเขาว่าอย่างนี้นะ <laughs> จะพากันไปซื้อกับข้าวเพื่อนๆ <laughs> พาหลานไปซื้อกับข้าวก่อน โอเค we go go nu ซันดรา
Ja, det ska dö.
เดี๋ยวไปแล้วเพื่อนๆ
Jag ska dö.